เอ้ยหมอ
ไงชูศักดิ์
เช็คค่าโทรให้หน่อยดิ
เช็คค่าโทร เสร็จละ หมอบ้าวะเนี่ยนี่มันของเล่นเออของจริง หมอ เปลี่ยนโปรให้หน่อย เปลี่ยนโปร มีหลายเครื่องนะเราเนี่ย โอ้ message เข้า
อ่านไม่ออก
ฮัลโหลไม่ใช่หมอ อีกเครื่องนึงเปลี่ยนโปรแล้ว อันนี้คุ้มสุดๆฮะ ศัตรูมาแล้ว ผมต้องไปแล้ว ขอบคุณมากนะหมอฮะมันบุกมาถึงฐานแล้วต้องแปลงร่างไหมเนี่ย
มันออกไปละ ไอ้ชูศักดิ์เย็ดมันเลยอย่าให้เหลือ
ไอ้ว่าไงจ้าคิดถึงจังเลยจุ๊บจุ๊บ
ไม่ได้บ้านะครับ แต่ใช้ง่ายจริง ๆ จะเปลี่ยนโปรโมชั่นเช็คยอดค่าโทรย้อนหลังหรือรอบบิลปัจจุบันก็ทำได้ง่ายๆด้วยตัวเอง ผ่าน e-service บริการออนไลน์จาก GSM Advance
แต่ หมอเต้นไม่ได้เรื่องเลย ฮัลโหล
แค่คลิก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ AIS B2B ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ วันนี้เรามีข่าวคราวมากมายมาฝากเพื่อนๆเหมือนเช่นเคยครับ แต่ก่อนอื่นนั้นเราไปชมข่าว AIS ประจำเดือนกุมภาพันธ์กันก่อนเลยครับ และหลังจากฟังข่าว AIS จบแล้ว เราไปตามติดผู้บริหารระดับสูงของ AIS กัน เราไปดูข้อคิดดีๆครับ ว่าผู้บริหารท่านนี้มีทัศนคติดีๆ กับพวกเราชาว AIS B2B อย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ ที่ว่าครั้งเนี้ย AIS มาในรูปโฉมใหม่ สดใสเข้าถึงขั้วหัวใจกันเลยทีเดียว หรือเราจะเรียกกันง่ายๆว่าแบบ 3 Quality ไงล่ะครับ เราไปพบกับ Quality แรกกันเลยครับสำหรับ Quality นี้นะครับ เขาเรียกว่า D-Voice ครับต้อนรับสไตล์ที่เป็นคุณอย่างลงตัวในรูปแบบของอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือกันเลยทีเดียว ส่วนว่าจะมาครบยังไงนั้นโปรดติดตามได้ทุกช็อปของ AIS นะครับ ส่วน Quality ที่ 2 นะครับ เขาเรียกกันว่า Network ครับ ที่สัญญาณครอบคลุมมากที่สุดกว่าทั่วทุกมุมของประเทศไทยนะครับ อีกทั้งยังมีการพัฒนาและการเติบโตอย่างไม่หยุดยั้งด้วยนะครับ และสุดท้ายนะครับ เรียกว่าแอปพลิเคชันครับ ที่ทรงพลังด้วยคุณภาพ ตอบสนองทุกความต้องการที่แตกต่างได้อย่างลงตัวครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับ 3 คุณภาพที่คับแน่นขนาดนี้พลาดไม่ได้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากทราบรายละเอียดมากกว่านี้ ก็ลองสอบถามไปได้ที่พนักงาน หรือช็อป AIS ทุกสาขาทั่วประเทศไทยเลยนะครับ
ครับก็สวัสดีพนักงานอินโนวาทุกท่านนะครับ ผมเอง เป็นตัวแทน AIS นะครับ ก็รู้สึกยินดีที่มีโอกาสมากล่าวพูดกับพนักงาน Innovate ทุกท่านนะครับ เราเองเป็น partner กับ Innovate มาเป็นระยะเวลา 3-4 ปีแล้วนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ปี 2007 นะครับ ณ เวลานั้นเองเนี่ยเรามีความมุ่งมั่นที่จะทำตลาด Postpaid นะครับให้มีการเติบโตสูงขึ้น เราเองได้ ทำธุรกิจร่วมกับเราเรียกว่าศัพท์ภายในของ AIS เนี่ยเราเรียกว่า Direct Sales Partner นะครับหรือว่า Outsource ก็คือคนที่เราไปให้เป็นผู้ร่วมค้าในการทำกิจกรรมตลาด Postpaid ด้วยกัน เพราะนั้นเองเราทำตลาดอยู่กับ partner หลายรายนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราพบเนี่ยณปีแรกๆเลยก็คือความโดดเด่นนะครับของ Innovate ซึ่งมีมากกว่า partner รายอื่นนะผมกล้าพูดคำนี้ กับพนักงานของ Innovate ทุกท่านนะครับ ว่าพวกท่านมีความโดดเด่นกว่าพนักงานรายอื่น ตั้งแต่แรกๆที่ทำงานร่วมกัน จนถึงวันนี้ 3-4 ปีผ่านไปนะครับ ก็ยังมีความโดดเด่นมากกว่าบริษัทหรือคู่ค้ารายอื่นนะครับ จนคู่ค้าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราเลิกทำธุรกิจด้วยไปหมดละนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าการขาย postpaid เนี่ย จะเป็นธุรกิจที่อาจจะก่อให้เกิดหนี้เสียขึ้นมา ถ้าเกิดการขายไม่มีประสิทธิภาพนะครับ เราคุยกับคุณแพทริก คุยกับผู้บริหารของท่านนะครับ ถึงนโยบายถึงแนวทาง ถึงการทำตลาดร่วมกันในระยะยาวนะครับ อินโนวาทได้มีความมุ่งมั่นที่จะทำตลาดกับ AIS ในระยะยาวนะครับ ด้วยการที่ทำการตลาดที่มีคุณภาพนะครับ ผมเองมีความประทับใจนะครับ ทั้ง AIS เองและทั้งผมโดยส่วนตัวที่ทำโปรเจกต์นี้มาเป็นระยะเวลานาน มีความประทับใจในคุณภาพ ในความมุ่งมั่นของพนักงานนะครับ ผมเองอาจจะไม่ได้ไปเดินดูท่านขายนะครับ แต่จาก รายงานจากการพูดคุยกับ พนักงานของผม จากการพูดคุยกับผู้บริหารของท่านเนี่ยจะเห็นถึงความมุ่งมั่นนะครับของพวกท่านทุกคน อันนี้ผมอยากจะขอแสดงความชื่นชมและชมเชยนะครับ แล้วก็ต้องแสดงความดีใจทางแทนอินโนวาที่มีพนักงานที่มีคุณภาพอย่างพวกท่านทำงานนะครับ แล้วก็ด้วยทัศนคติในการทำงานที่ มุ่งเน้นผลประโยชน์ของทั้งอินโนวาของทั้งตัวท่านและของทั้ง partner ก็จะเป็นอะไรที่ค้ำจุนในการเติบโตต่อไปของบริษัท และความก้าวหน้าของพวกท่าน ต่อไปนะครับ ผมเชื่อว่ายังมี Product อีกหลายหลาย Product ที่อยากให้พวกท่านเข้ามาร่วมค้าด้วยนะครับ แล้วก็ความสำเร็จของ Innovate ก็ขึ้นอยู่กับ ความมุ่งมั่นของพวกท่านนะครับ ขอให้ มีความมุ่งมั่นอย่างนี้ตลอดไป ความสำเร็จของ partner ก็อยู่ที่ความมุ่งมั่นของพวกท่านตลอดไปนะครับ เราเองมีความภาคภูมิใจนะครับ ที่ได้ร่วมงาน กับ Innovate ได้ร่วมงานกับพวกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
และช่วงต่อไปนี้ เราภูมิใจนำเสนอทีมงานของ AIS B2B สาขาอโศก ซึ่งเป็น Number One ประจำเดือนกุมภาพันธ์ครับ เราไปชมกันครับว่าเขาคือใคร
สวัสดีครับ ชื่อบัณฑิตคงศักดิ์พรนิมิตนะครับ ชื่อเล่นชื่อเอ็มครับ อยู่แคมเปญ AIS B2B นะครับ ของสาขาอโศกของผู้จัดการสุจิตตาครับ สาเหตุที่เอ็มได้เป็น high roller ในเดือนที่แล้วนะครับ ก็คือในส่วนของภาคสนามครับ เอ็มจะใช้ทัศนคติที่ดีครับในการทำงาน ในการแชร์มุมมองต่างๆ กับน้องไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคสนาม หรือว่าได้เป็นในส่วนของออฟฟิศเพราะว่าเอ็มเนี่ยเป็นคนที่มีมุมมองค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับเอ็มก็อยากจะแชร์ให้น้องๆเนี่ยได้มีประสบการณ์เหมือนเรา หรือว่ามีมุมมองที่ดีเหมือนเรา และสิ่งที่สองครับก็คือในเรื่องของการทำงานอดทนอย่างต่อเนื่องครับ เพราะว่าเอ็มมีความรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องเสียสละต่างๆ มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเวลาหรือว่าอารมณ์ต่างๆครับ แต่บางครั้งสิ่งที่เราได้เสียสละไปอะครับ มันผลที่ตอบกลับมาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุข น้องเรามีความสุข อย่างนี้ครับมันจึงเป็นกำลังใจให้เอ็มทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ็มเชื่อว่าครับวันนี้หลาย ๆ คนที่ฟังเอ็มแชร์มุมมองตรงนี้ไปแล้วเนี่ยถ้าทุกคนนำกลับไปใช้หรือว่านำกลับไปปรับหรือว่าไปพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องในภาคสนามหรือว่าในออฟฟิศครับเอ็มเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้ขึ้นมานั่งแชร์ หรือว่ามาบอกมุมมองต่าง ๆ อย่างเอ็มในวันนี้ครับ
และมาถึงช่วงนี้กันแล้วกับผมนายอุ่นใจภูมิใจนำเสนอผู้บริหารอีกท่านหนึ่งนะครับ คนนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้คนแรกเลยเหมือนกัน ไปชมพร้อมกันเลยครับ
ดิฉันเบญจพร กำเพชรนะคะปัจจุบันก็นะคะดำรงตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาดกลุ่มลูกค้าโพสต์เพดนะคะบริษัท Advanced Info Service มหาชนจำกัดหรือ AIS นะคะในส่วนของรับผิดชอบก็จะดูแลทางด้านการตลาดของลูกค้ารายเดือนนะคะซึ่งก็จะมี Product ในเรื่องของ JSM Advance นะคะแล้วก็มี JSM 1800 ด้วยค่ะ ในเรื่องของนะคะการร่วมงานกับทางด้านของ Innovate เนี่ยก็ต้องเท้าความไปเมื่อเกือบสัก4 ปีแล้วนะคะก็เกือบจะ4 ปีที่แล้วนะคะ จากการที่นะคะเราก็ได้ยินชื่อเสียงกิตติศัพท์ของทาง Innovate มานานนะคะเพราะว่าเราก็ทราบว่าทางด้านของ Innovate นี้ก็เป็นผู้นะคะที่มี นะคะทีมงานที่เข้มแข็งในการให้บริการเรื่องของการขายแล้วเราก็ทราบได้ว่าในเรื่องของการทำตลาดทางด้านของซิมรายเดือนเนี่ยเขาก็เป็นอันดับต้นมากนะคะตอนนั้นเนี่ยเราก็มีความสนใจก็เลยได้เกิดการพูดคุยเพราะว่าจริงๆก็มาจากประสบการณ์ตรงนะคะเพราะว่าเราได้เจอกับพนักงานขายที่เป็นมืออาชีพของทาง Innovate นะคะจริงๆก็เกิดมาจากการที่ทางด้านพนักงานขายเนี่ยไปนะมีการเข้าไป knock door ต้องเรียกว่าเป็น knock door นะคะ บริษัทของเป็นบริษัทของส่วนตัวนะคะแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เป็นที่มาว่าเราได้รู้จักกับทางบริษัท จากนั้นก็ได้มีการพูดคุยเพื่อที่จะให้เข้ามาร่วมงานกับทางด้านของ AIS นะคะสุดท้ายก็มาตกลงกันที่เรื่องของการทำตลาดนะคะการขายตรงของ JSM Advance หรือซิมรายเดือนของเรานะคะในส่วนของเรื่องระบบของ Innovate นะคะที่เรานะมีความประทับใจเนี่ยก็ต้องเรียนว่า อินโนวาทเนี่ยนะคะเป็นธุรกิจขายตรงนะคะในแง่ของพนักงานขายเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพมากแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเนี่ยเราก็เข้าไปคลุกคลีการทำงานของอินโนวาทเนี่ยก็จะเห็นว่าเขามีการอบรมพนักงานเป็นอย่างดีนะคะว่าพนักงานทุกคนเนี่ยได้รับการฝึกฝนมานะคะให้เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็มีนะคะในเรื่องของนะคะความชำนาญการทางด้านการขายตรงแล้วก็สิ่งหนึ่งนะคะที่ประทับใจมากๆก็คือนะคะความเป็นความขยันอดทนนะหรือจะเรียกว่าเป็นความภาคเพียรก็ได้เพราะว่าจากการที่เราได้ออกไปเดินตลาดกับทางด้านของพนักงานขายของอินโนวาเราจะเห็นว่าเนี่ยการที่เขาจะได้มานะครับซึ่งลูกค้าสักหนึ่งรายเนี่ยเขาก็ต้องใช้กลยุทธ์นะคะยัง เรียกได้ว่าเหมือนกับ นะคะไปหาเสียงคะแนนเสียงเหมือนกับนักการเมืองเลยทีเดียวนะต้องมีนะคะการโน้มน้าวการจูงใจเยอะมากถ้าพูดถึงในการนะคะแผนอนาคตธุรกิจนะคะที่ทาง ASJSM เนี่ยเรามองร่วมกับ Innova เนี่ยก็คิดว่านอกจากปัจจุบันเนี่ยทาง Innova เนี่ยนะคะจะเป็นนะคะกำลังสำคัญในการทำเรื่องของการจำหน่ายนะคะซิมรายเดือนของ JSM Advance แล้วเนี่ยแล้วก็ยังมีเรื่องของ JSM Air Card แล้วเราคิดว่าอนาคตต่อไปนะคะตอนนี้เนี่ยตลาดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการทำตลาดสมาร์ทโฟนเนี่ยเยอะมากแล้วก็เป็นตลาดเรื่องของ Data นะคะบริการเสริมต่างๆก็จะมีเพิ่มเรื่อยๆแล้วก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยเราก็มองว่า Innova ก็จะเป็นกำลังสำคัญทีเดียวในการที่จะช่วยเรานะคะขยายตลาดตรงนี้ให้เติบโตขึ้นไปอีกนะคะสุดท้ายก็คงอยากจะขอฝากนะคะ เพื่อนๆพนักงานทุกท่านของ Innova นะคะว่าวันนี้ ASJSM เราเนี่ยมีความภาคภูมิใจมากนะคะว่าทุกๆท่านเนี่ยเป็นกำลังสำคัญแล้วก็เป็นพันธมิตรธุรกิจของเรานะคะในการผลักดันให้ JSM Advance วันนี้ได้เติบโตเข้าไป อย่างสวยงามโดยเฉพาะในปีที่แล้วก็ถือว่าเป็นปีที่เราประสบความสำเร็จอย่างมากและเราก็คิดว่าทุกๆท่านเนี่ยนะคะก็จะเป็นกำลังที่สำคัญในการที่จะช่วยผลักดันการทำตลาดร่วมกับ ASJSM ต่อไปอีกทั้งในปีนี้แล้วก็ในอนาคตด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
แค่เพียงอาทิตย์ละครั้ง ที่เราได้ใช้เวลาด้วยกัน อาทิตย์ละครั้ง ลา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  ที่ความสุขนั้นได้แบ่งปัน แค่เพียงอาทิตย์ละครั้ง ดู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  แค่เพียงอาทิตย์ละครั้ง จะฟังเพลงหรือทำสวนจะเข้าครัวหรือดูหนังอะไรสักอย่างที่ง่ายได้ ใช้เวลาด้วยกันอาทิตย์ละครั้ง
สารรักจาก AIS
และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ ที่ครั้งนี้เราจะปิดและจากลาน้องๆเพื่อนๆไปด้วยแอดมินคนเก่งประจำเดือนของเราครับ ซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วครับ ไม่พ้นแอดมินสาขาอโศกเช่นเคยสำหรับคนนี้มีข้อคิดดีๆและหลักการทำงานที่ไม่ธรรมดาเลยครับ เราไปชมพร้อมกันเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสุภมาศยาปันนะคะ ชื่อเล่นชื่ออู เป็นแอดมิน AIS นะคะของผู้จัดการสุจิตาสาขาอโศกค่ะ สำหรับการทำงานของแอดมินนะคะ ยินดีมากเลย ที่ได้เป็นแอดมินของผู้จัดการที่มียอดขายอันดับหนึ่งนะคะ ของทุกเดือนนะคะ ในเรื่องของการทำงานของผู้จัดการสุจิตาไม่มีอะไรมากค่ะเราทำงานเหมือนพี่น้องนะคะ ในด้านของงานเอกสารอาจจะมีในเรื่องของความละเอียดความรอบคอบเข้ามาเกี่ยวด้วยในส่วนตรงนี้ ก็คือในด้านของการส่งเอกสารอาจจะช้าบ้าง แต่ก็คือเราก็ใส่ในด้านของความรอบคอบนะคะ ก็คือไม่มีอะไรมากในการทำงานทุกที่มันอาจจะมีความยากอยู่แล้ว แต่ถ้าเรามีความตั้งใจก็คือสามารถผ่านไปได้แน่นอนค่ะ
จะเข้าซอยเพชรเช็ดเม็ดมาแซวและคุยเลยโรงเกลือคลองโถ โรงบาลกลาง จะฮิตเหรอ จะฮิตเหรอ
<laughs>